วันนี้มีกระเป๋าสะพายหนังแท้มานำเสนอตัวนี้เป็นหนังออยเครซี่ หนังตัวนี้จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองก็คือว่าจะมีแบบคล้ายๆจะเป็นรอยเห็นไหมครับ คล้ายๆจะเป็นรอยแบบนี้ตัวนี้ด้านหน้าเปิดด้านหน้าให้ดูหน่อยครับ เป็นตัวกระเป๋าหนังแท้ทั้งตัวและสายด้านในด้านในจะเรียบๆแบบนี้นะครับ อ่าตัวนี้เป็นงาน handmade นะครับ หมุนให้ดูนะครับ แบบนี้เลยครับค่อนข้างสวยงามแล้วก็มีอีกใบหนึ่งครับตัวนี้ตัวนี้คือตัวที่สวยและขายดีที่สุดนะ ตัวนี้คือสวยและขายดีที่สุดเลยนะเป็นประมาณนี้นะ หมุนให้ดูนะครับ อ่าตัวนี้ด้านหลังจะมีซิปด้วยนะครับ มีซิปแล้วก็ด้านข้างตอกหมุดอย่างดีนะด้านข้างตอกหมุดอย่างดีเห็นไหม ไม่ต้องกลัวเลยว่าสายจะหลุดนะ ด้านหน้ามีช่องใส่หนึ่งช่อง แล้วก็เปิดขึ้นมา เปิดขึ้นมาก็มีช่องอีกหนึ่งช่องมีซิปตรงนี้นะครับซิป ซิปตรงนี้รูดได้สบายๆนะ อ่าสวยงามแล้วก็ด้านใน เดี๋ยวให้ดูด้านใน ด้านในเป็นแบบนี้ครับ อ่ามีซิปนะตัวนี้ด้านในมีซิปอีกหนึ่งช่องนะครับอ่าโฟกัสหรือเปล่าเดี๋ยวนะ โอเค ปิด สายก็เป็นสายหนังแท้นะครับเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวอ่าสะพายให้ดูหน่อยสะพายให้ดูหน่อย สะพายให้ดูหน่อยเป็นแบบนี้เลยแปดคูณสิบนิ้ว สายเป็น หนังแท้ สายเป็นหนังแท้ อ่าเป็นแบบนี้เลยนะ ค่อนข้างที่จะสวยงามใบนี้บอกเลยว่าสวยงาม ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ